โอ้ย โอ้ยเจ็บ ปวดจังเลยไม่ไหวแล้ว มันช่างทรเฮ้ย
ห้อง
โ
ไปไหนแล้ว
อ้ยก็ไปไหนก็ได้ที่ไม่อยู่อย่างเงี้ย
ไปนวดกัน
ฮะนวดอีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วดูดิไหล่เขายังไม่หายเลยอะ
นะ โอ้ยโชเรียนมาถึงคอร์สสุดท้ายแล้วว่าแล้วโชต้องไปสอบให้อาจารย์ดูอ่ะถ้าไม่ถอดธงอ่ะแล้วโชจะนวดกับใครเรา
หมดไปทั้งตัวแล้วนะเขาขอร้องกันนะอย่าทำร้ายเขาเลยนะ
โอ้ครั้งสุดท้ายแล้วว่าช่วยโชหน่อยไม่ได้หรือไงเรา
ไว้ชีวิตเขาเถอะ
ทำอะไรกันนะ
เฮ้ยพี่นุ มานี่เลยพี่มานี่เลย ได้จังหวะพี่ทำงานเหนื่อยใช่ไหมมันต้องนวดผ่อนคลายใช่ไหมนี่เขาเพิ่งเรียนคอร์สนวดมาจากเกาหลี
เฮ้ยจริงเหรอ
สุดยอดเลยปรมาจารย์ลองนอนลองเลย
โอ้คอร์สนวดจากเกาหลีเลย
นอนคว่ำเลยนอนคว่ำเลย
โอ้ดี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 
นอนคว่ำไว้นอนคว่ำไว้
ดีเอา
เฮ้ย
อีหนูเอาไปเอา
นี่ทิปหนักๆทิปหนักๆ
ทิปก่อนทิปก่อนทิปก่อนเดี๋ยวถ้าจัดชุดเด็ดๆมานะเดี๋ยวพี่ทิปให้อีกทีนึง
โอ้โหเยี่ยมเลยพี่
จะดีเหรอ
มา
ต้องมีอยู่แล้วเต็มที่เต็มที่เลยนะ
ลงเลยนะ
ไม่ต้องเกรงใจโถไม่ต้องเกรงใจพี่นอนอย่างเงี้ยแหละขาตรงๆขาตรงๆหลับตาหลับตา
ขาตรงสองข้าง หลับตา
ผ่อนคลายผ่อนคลายคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วเขาไว้นะพี่
ทำไมต้องคิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วด้วยอ่ะ
เฮ้ย <laughs> ลืมไปพูดผิดคิดถึงพี่เนตรเขาไว้
อ๋อคิดถึงเนตรอ๋อโอเคโอเคดี
ธงนั้นเอาขั้น advance แล้วนะ
มีอะไรจัดมาชุดใหญ่เลย
ดัดเลยนะดัดตัวเลยแล้วกันนะธง
เอาเลย
เอาเด็ดๆเอาเด็ดๆเลย
ช่วงนี้พี่นุ๊กปวดหลังใช่ไหมคะ
ปวดหลังครับ
พี่รับรองหาย
นี่เขาเรียกว่าท่าฤาษีดัด อันนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องหลัง
เป็นไงพี่
อันนี้ท่าดัดหลัง
เป็นไงพี่
อันนี้แหละ
อะไรนะ
ทงไปสตาร์ทรถรอเลยสตาร์ท
อะไรนะ
อะไรหรอ
รถสตาร์ทรถ
อะไรนะ
เขาบอกว่าตอนนี้กำลังเพิ่งอุ่นเครื่องต้องสตาร์ทอีก
ไปสตาร์ทรถรอ อ๋อ
งั้นเนี่ยต่อจากท่านี้นะเนี่ย
ต้องสตาร์ทอีกท่าหนึ่ง สตาร์ทอีกท่าหนึ่ง
จะต้องดัดฝั่งนี้
ท่านี้กำลังเริ่ม warm
นะคะ
โอ้
พี่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ลอง โอ้โห
โอ้ยโอ้โห
อันนี้ดัดสะโพก
สะโพกใช่ไหมพี่
สะโพก
ไอ้ไม่ต้องสตาร์ทแล้ว
อะไรนะ
เรียกรถพยาบาลเลยเรียกรถ
อะ
อะไรนะ
อะไรอะ
พยาบาลเรียกรถพยาบาลมาเลย
ฮะ
เอาแรงๆเลย
ฝั่งหนึ่งละกันมันต้อง balance กันนิดนึง
อีกแรงอีกฝั่งอีกฝั่งอีกฝั่ง
ทำไมเอาแรง
เอาแรงๆเลยใช่ไหม
พี่นูค่ะหายใจเข้าลึกๆนะคะ 1 2 3
โอ้ ย
โอเคไหมอะ
เป็นไงพี่ เป็นไงพี่
โอเคไหมอะ โอ้ย
อะไรพี่
อ่ะ
เขาบอกเขาสบายมากสบายมาก
ท่าต่อไป
ต้องอีกต้องอีกต้องอีก
มันต้องเฮ้ยต้องดัดหลังอีกทีนึงอะ
ดัดอีก ดัดหลังอีกรอบนึง
พี่นุ
ปลุกก่อน เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดัดแล้วไม่ดัดแล้วเอาแล้ว
ไปไหนไปไหนมานี่ โชดโชดกระโดดกระโดดกระโดดม้วนตัว
เฮ้ยยังอะ
ผมว่า ได้ที่แล้วแหละ
นะคะ
โอเคแล้ว
หิวน้ำมากเลยธง
โอเคนะ บ๊ายบายนะครับ
KuRakChakSork ของเธอ
เดี๋ยวก่อนไอ้หนูบอกจะกลับบ้าน3 ทุ่มนี่มัน5 ทุ่มครึ่งแล้ว กลับบ้านเลยแถมปิดมือถือใส่เดี๋ยวแกตายเดี๋ยวแกตายแน่แกต้องมาเจอสากกระเบือของฉันนี่ไอ้หนู คนอย่างแกเนี่ย มาแล้วมาแล้ว มีพลางตัวมาด้วยเหรอ ไอ้โน่ แกมีพลางตัวมาด้วยเหรอนี่แกหายหัวไปไหนมาฮะ ฮะ ฮะ ไอ้นุแกอยู่ ไอ้นุนี่หายไปไหนมาฮะหายไปไหนมา ฮะ
เฮียเอง
เฮียกุยเฮียกุยมาทำอะไรอ่ะ
เฮียทะเลาะกับเมีย ว่าจะมาหาที่นอน แต่เฮียคิดว่าเฮียกลับไปเผชิญกับเมียเฮีย เฮียจะปลอดภัยกว่าอยู่ที่นี่
เฮีย กุย
เฮียขอโทษ
เฮียขอโทษด้วยเหมือนกัน
เฮียไม่ได้ตั้งใจ
เฮียกลับได้เนาะ ดี โดนซะบ้างเฮียกุย ไอ้โน่นี่แกยังไม่กลับมาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวเหอะแกเนี่ยต้องเป็นรายต่อไปไอ้โน่
โอ้เมียใจโหด วางแผนฆ่าผัวหวังฮุบเงินประกัน อ้างต้องผ่อนบ้าน
ดื่มน้ำส้มดีกว่า
ดื่มน้ำส้มเหรอจ๊ะ
แต่ว่าสามีไม่รู้ทันไงก็เลยกินข้าวต้มแทน
รู้ทันสามีรู้ทันไม่ใช่ไม่รู้ทัน
อ๋อ เร็ว นุ จะกินไหม
ไม่
จะกินไหม
ไม่ ตายนะนี่มันตายนะ
มัน คิดว่านุจะทำอย่างนั้นเหรอ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มา เป็นไงคะจอร์จ
ตึงตึงตึงไม่ลำแล้วใช่ไหม ไม่ลำแล้วใช่ไหม
เป็นอย่างนี้ไงผู้ชายเนี่ยไม่เคยสนใจแล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วยังไงแล้วก็แบบปล่อยทิ้งไปจนเรื่องของความร้อน
ร้อนทำไมอ่ะ ร้อนยังไม่
ต่อเลยไหม แล้วเราก็ไม่อยากมีภาระเพิ่มแล้วเราก็ไม่อยากทำนะคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น เมียผมไม่ทำ
นี่เอางี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ชีวิตไม่มีความมั่นคงแน่นอน สามีคุณ ได้ออกไป โดย
มากกว่าดาวบนฟ้า ทิตย์ดวงจันทร์ไม่รู้ช่างมัน ที่รู้ก็คือฉันรักเธอ จะขอเป็นคู่รักของเธอ KuRakChakSork ของเธอ